同学们好，今天我们来学习10个基础汉字。 เด็กๆ คะ วันนี้เรามาเรียนรู้อักษรจีนพื้นฐาน 10 ตัวกันนะคะ 你们准备好了吗？ เด็กๆ พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ่านตาม老师นะคะ 跟着张老师读一读。 第一个字日日日 แปลว่า ดวงอาทิตย์ หรืออีกความหมายหนึ่งคือ วัน 第二个山山山 ภูเขา 第三个木木木 หมายถึง ไม้ ต้นไม้ 第四个水水水 น้ำ 第五个月月月 พระจันทร์ อีกความหมายหนึ่งคือ เดือน 第六个门门门 ประตู 第七个手手手 มือ 第八个火火火 ไฟ。
第九个，田 田 田 ทุ่งนา 第10个，雨 雨 雨 ฝน 好的，今天我们就学习10个生词。老师希望你们要多多努力，好好学习，天天向上。再见。